ดูหนังไปเปล่าไปเปล่า
เรื่อง
เพอร์ซี่
ที่
ที่ไหนดีอะ
สยามไหม สยามเรารถติดนะ
ไม่เอาไกลตรงนี้ก็พอเซนปิดก็พอ
หนังมายังอะว่าเข้ากี่โมง
ยังยังเดี๋ยวไปตอนนี้ก็ได้เลยวันนี้วันอะไร
กินเสร็จแล้วไปได้ก็ได้
วันนี้วันอะไรอะ
วันนี้มันศุกร์ เดินตรงเมเจอร์อะถึงเก้าอะ
เออเนาะช้อปปิ้งอะ แอดรถเลยไงล่ะ
อืม นี่ไงมันมีแผ่นเรียบกับแผ่นหยาบ
โอ้ยจริงดิ
แผ่นเรียบแผ่นหยาบ
แค่เรียบรถอะไรอ่ะ
ไม่ดิมันไม่ได้ดูนะ สุดยอดอ่ะวันนี้ขายอยู่หรือเปล่า
มีอะไรบ้าง
หมูย่างซอสบาร์บีคิว
ไปยังไปเถอะ
อืมไปเลยไหม
กี่โมงแล้วอ่ะ หกโมงแล้วกลับเถอะไป
ก็ประมาณ หกโมง เลยก็ได้เดี๋ยวไม่ทันอ่ะ
เฮ้ยเอากันเนี่ยด้วย
อ่ะอ่ะพวกเธอลืมอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
ลืมอะไรคะลืมอะไรเธอลืมอะไรปะ
ลืมอะไร ก็นี่ไงล่ะถุงขนมที่พวกเธอทิ้งไว้ทำไมพวกเธอไม่เอาไปทิ้งกันล่ะ อย่างเงี้ยต้องรับใบแดงไปเลยนะจ๊ะ ลองคิดดูนะว่าถุงขนมที่พวกเธอทิ้งไว้มันหล่นพื้นน่ะ แล้วมีคนมาเหยียบลื่น หรือว่าคนที่มานั่งโต๊ะต่อจากพวกเธออ่ะ แล้วเขาต้องคอยมาเก็บถุงขนมพวกเนี้ยมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะ ดังนั้นพวกเธอควรจะเก็บขยะพวกนี้เอาไปทิ้งให้เรียบร้อย หรือว่าเก็บจานให้ไว้ถูกที่ มันเป็นการแสดงมารยาทอย่างหนึ่งทางสังคมนะจ๊ะ แค่นี้เองพวกเธออย่าลืมนำไปทำกันล่ะ โอเคป่ะ
ค่ะ